ถามถึงละคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บุษบาลุยไฟเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ถ่ายใกล้เสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ตัวโดยส่วนตัวตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่น่าจะ on air ปีนี้คือเรื่อง Thank You Teacher นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวก็คือบุษบาลุยไฟนะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องพีเรียดเรื่องแรกของเชอเลย ก็ยังไงฝากด้วยนะคะ เราติดตามกัน น่าสนุกมากๆ เชอเปลี่ยนลุคไปจนทุกคนน่าจะจำไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
เป็นสำหรับบทนี้ค่อนข้างยากไหมสำหรับบทบาทลุยไฟเนี้ย
ตัวละครค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าย้อนกลับไปเป็นเด็กเข้าน้องๆ Gen สี่เมื่อตะกี้ค่ะ <laughs> ย้อนไปเป็นสิบปีอยู่เหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเออตื่นเต้นที่จะได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งไงก็รอติดตามได้นะคะ
เรื่องนี้ค่อนข้างทำการบ้านเยอะไหมเพราะว่ามันด้วยค่อนข้างที่แนวพีเรียดด้วย
เยอะค่ะเรื่องเรื่องนี้เพราะว่าเป็นชอบเอ่อตัวละครชอบภาษาไทยค่ะ ตัวเชอไม่เก่งภาษาไทยที่สุดค่ะ <laughs> ได้ในวิชาเรียนนะคะค่ะ
อืม
อืม
เราต้องเข้า train ฝึกการพูดด้วยเลยไหมคะพี่เชอร์
มีฝึกอ่านกลอนค่ะ
อืมอืม
ใช่ฝึกอ่านกลอนร้องทำนองเสนาะเลยเพราะฉะนั้นก็ยากมากๆค่ะ แล้วหนูก็ต้องมาฝึกเต้นฝึกร้องด้วยเหมือนกัน ก็แบบหัวหนูก็เยอะมากเหมือนกันตอนนี้
สามารถแยกภาษาได้ไหมตอนนี้
แยกได้อยู่ค่ะ หนูยังจัดการเวลาได้อยู่ค่ะเพราะว่าสำหรับที่งานที่เกิดขึ้นล่าสุดที่คอนเสิร์ตใหญ่ที่ร่วมกับ
อืม
AKB สี่สิบแปด ก็คือ AKB สี่สิบแปด Group Circle Jam นะคะ สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นที่งาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ที่ชั้น แปด วันที่ สี่ กุมภาค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทน สี่สิบแปด Group แล้วกันค่ะในวันนี้ที่อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนนะคะ มาร่วมชมโชว์ของพวกเราที่ทาง เอ เค บี จะมาร่วมเต้นกับทาง BNK สี่สิบแปด แล้วก็มีพี่ๆน้องๆ member จากหลาย ๆ ประเทศมาร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งการแสดงมีทั้งหมด สอง รอบด้วยกันด้วยค่ะ รอบที่เป็นแบบธีมน่ารักน่ารักกับรอบที่ธีมแบบเท่ๆค่ะยังไงก็มารอชมกันได้ ตอนนี้เปิดขายบัตรแล้วด้วยค่ะ
กับบทบาทหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งกับผู้จัดการวงเป็นไงคะ
ใช่ เป็นใช่ค่ะตอนนี้ก็รับหน้าที่ดูแลน้องๆค่ะ ดูแล member การซ้อมการจัดการอีเวนต์นิดหน่อยว่าแบบใครจะขึ้นอีเวนต์ไหนประมาณไหนอะไรอย่างงี้ค่ะ อืมก็
ค่อนข้างยากไหมสำหรับบทบาทของเรา
ค่อนข้างเรียกว่าปริมาณมันเยอะมากกว่าค่ะ เพราะว่าเพราะว่า member เราตอนนี้มีอยู่ สี่สิบ กว่าคนนะคะ ก็เต็มที่เหมือนกันหนูก็จะทำเต็มที่ในการที่จะ train น้องๆ Gen สี่ ขึ้นมา Gen สาม ตอนนี้พร้อมแล้ว ถ้าทุกคนได้เห็นก็ First Rabbit ของพวกเรานะคะ น้องกระต่ายได้ออกจากโพรงแล้ว สามารถขึ้นอะไรก็ได้เต็มทางทำงานได้เต็มที่ ตอนนี้ก็เป็นฝักมาดูที่ Gen สี่ เป็นหลักว่า train น้องๆขึ้นมา แล้วก็ตัวเชอก็ยังคงทำงานที่ในฐานะ member ไปอีกสักพักใหญ่เหมือนกันเลยค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายสำหรับตัวเราเลยไหมคะ
เอาใจต่าง ท้าทายมากค่ะท้าทายมากๆเลยจริงๆ เพราะว่าต้องเอ่อคอยคุยกับทั้งทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางเด็กๆนะคะ ว่าเราจะทำยังไงดีให้กับ BNK สี่สิบแปด เราสามารถเติบโตพัฒนาไปได้อีก จากที่เรามาได้จนถึงทุกวันนี้ ในวันที่หนูยังใส่เสื้อขาวแบบน้องๆ ในวันแรกที่มางาน Japan Expo ตอนนั้น จนตอนนี้มีรุ่นน้องรุ่นที่ สี่ แล้วที่มาใส่เสื้อขาวใน Gen สี่ ของ BNK สี่สิบแปด มาในงานวันนี้ด้วยค่ะ
รู้สึกภูมิใจไหมคะ กับสำหรับแบบนี้
รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้รับโอกาสนี้นะคะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุก ๆ ท่านนะคะ ผู้บริหารที่มอบงานนี้ให้ให้ให้หนูได้ลองจัดการดูลองลองดูแลน้องๆดู แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเหมือนกันค่ะ ในการที่จะดูแลน้องๆนะคะ ส่วนในเรื่องการทำงานต่างๆ เนี่ยก็หวังว่าจะมี การพูดคุยได้มากขึ้นเป็นปรึกษากับทางบริษัทได้มากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
อืมแทนปีนี้ BNK โฟร์ตี้เอท จะมีอะไรพิเศษออกมาให้แฟนคลับ
ปีนี้ BNK โฟร์ตี้เอท นะคะ มีงานเยอะมากๆ <laughs> แน่นอนค่ะ เราจะมีคอนเสิร์ตในปีนี้อีกเยอะมากๆเลย ยังไงทุกคนรอติดตามกันได้นะคะ รวมถึงเรื่องของ theater ที่ตอนนี้เราได้ย้ายจากที่เดิมแล้ว ปิดปีทำการนะคะ ย้ายไปที่เดิมยังไง รอติดตาม theater การแสดงชุดใหม่ๆของพวกเรา BNK โฟร์ตี้เอท ได้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน จะเป็นยังไงบ้างต่อไปรวมถึงน้อง Gen สี่ ด้วยที่จะต้องมีstage trainee เพิ่มขึ้นมาด้วยให้น้องๆ ได้ฝึกฝนผ่าน theater ด้วยค่ะ
เรียกว่าปีนี้มีอะไรว้าวๆให้แฟนคลับแน่นอน
ว้าวว้าวจนหนูยังว้าวเองเลย <laughs> หนูเห็นปริมาณงานแล้วหนูก็สู้ค่ะฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะคะ เพราะเยอะมากจริงๆ แล้วก็เชื่อเลยว่าทุกคนจะต้องมาสนุกสนานกับพวกเรามากๆ เพราะว่าโชว์แล้วก็อะไรต่างๆที่พวกเราเตรียมไว้เนี่ย เราทำเต็มที่มากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับการแสดงของพวกเรา BNK โฟร์ตี้เอท ค่ะ
อืมสุดท้ายนี้อยากให้เราฝากถึงแฟนคลับของเราหน่อยค่ะ
ขอบคุณแฟนๆ ทุกๆคนนะคะ ที่สนับสนุนและติดตาม BNK โฟร์ตี้เอท มาตั้งแต่วันที่เปิดตัวที่นี่ Japan Expo Thailand นะคะ ในเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว ตอนนั้นนะคะเดือนมกราช่วงนี้เลย ช่วงนี้เลยจริงๆ ก็ ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ที่เข้ามาสร้าง โฟร์ตี้เอท Group Thailand โฟร์ตี้เอท Group ของเมืองไทยไปด้วยกัน แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางประเทศญี่ปุ่น รุ่นพี่ของเราด้วยที่มาร่วมงานกันอยู่เรื่อยๆ รวมถึงให้พวกเราได้ไปดูงานหรือทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ยังไงพวกเราก็จะทำเต็มที่ให้ดีที่สุด แล้วก็ฝากกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะคะ ฝาก BNK โฟร์ตี้เอท ด้วยค่ะ ค่ะ
โอเค insert ครับ